คือชีวิตเนี่ย ชอบเจอผู้ชายแปลกๆแล้วก็เคยเล่าให้เจ๊ฟัง
อืม ตอนแรกฉันไม่เชื่อ
เจ๊หาว่า
ขี้มาเอาตรงๆนะเธอคนอ้วนอ่ะมันจะมีคนแบบ
หน้าตาไม่สวยอ่ะ
มันจะมีใครมาโรคจิตใส่มันก็ไม่ใช่ไม่สวยเว้ย แต่ว่าคนอ้วนอ่ะเธอโรคจิตมันไม่ได้สนใจอยู่แล้วปกติอ่ะ
อืม
มันสนใจคนหน้าตาเรียบร้อยเรียบร้อยตัวเล็กๆส่วนใหญ่อ่ะ
อืม อาหารบางคนตัวใหญ่ทุกคนตัวใหญ่แบบไม่ค่อยสวยอ่ะมันไม่ได้แบบว่า ไม่ได้คิดว่าแบบว่าจะมีใครมีโรคจิตใส่เราทุกคน
อืม
กินไปด้วยพูดไปด้วย
แฝด
สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้พบกับพวกเราช่องแปรนรก
นรกสวัสดีครับ แฟนรก
คือว่าวันนี้เราจะมากิน อยู่บ้านนะทุกคนคือเคยเห็น
ส้มตำ ง่ายๆ
เคยเห็นคนทำก็เลยทำบ้างแล้วก็เนี่ยเห็นปะ
หมู มีปลา
นี่เดี๋ยวแป๊บนึง
แบบ กลัวมัน เห็นปะ
อ่า
เออ
มีปลามีไก่
มีปลาดุก
มีปลาดุก
มีไก่
มีปีกไก่
มีหมูทอด
แล้วอันนี้มีหมู
เอ็นหมูทอด
แล้วก็
เอ็นหมูทอด
ไอเอ็นไก่ทอด
อ่ะแล้วก็
และอันนี้น้ำตก
น้ำตกหม
หมู
นี่ก็ส้มตำปูปลาร้า
ู
ส้มตำแคบหมู
แล้วก็แคบหมูแล้วก็
หมู
ตับ
ผัก
แค่นี้แหละ
จากครั้งที่แล้วที่เราเล่าเราก็ติดไปแล้วก็ปิดไปเลย <laughs> มาเจอกันใหม่คลิปนี้นะทุกคน
อืม ใช่เหนื่อยเหนื่อย
เพราะฉะนั้นตอนนี้หิวแล้วจะกินแล้วนะ
จ้ะ
ไม่พูดเยอะไม่พูดเยอะ
แก้ววางไปวางข้างที่เธอถนัดเอาช้อนส้อมมา
ช้อนส้อมอยู่ใต้โต๊ะเธอเห็นปะ
มือแล้วแหละจกแล้วแหละนาทีเนี้ย
ฉันจะใช้ส้อมไง
อืม
ขออนุญาตใช้มือนะ
อืม ลืมไม่ของกายค่ะ
อร่อยปะชิมเธอบอกอร่อยอะอยากชิมมาก
ใช้ได้ปะ ก็แม่ฉันชอบอ่ะ
ฉันชอบร้านอ่างเปามากกว่า
อ๋อร้านที่เรากินประจำ
อันนี้ก็อร่อยนะ
ไว้วันไหนเจ๊ไปนอนก็นะพาเจ๊ไปเดินตลาดจบ
อืม แบบอีสานอีสานเลยอะ
อืม
ร้านนักกี
อืม
อยู่ตรงข้ามพระราม6 ซอย 1อะ
เจ๊ต้องไปกินแถวบ้านเราอันนี้ก็อร่อยนะทุกคนแต่เหมือนประมาณว่าเรากินมาหลายร้านเนี่ยมันก็เป็นสไตล์ความชอบของเรา
อืม อืมอร่อยอยู่ เผ็ดเผ็ด ข้าวเหนียวโดนลม
ขอลอง ให้เดี๋ยวโดนลม
แข็งเลย
แต่ต้องไปกินอาหารแถวบ้านเราจริงๆนะ ผมพาไปเดินตลาด
อืม
แถวบ้าน
ได้
เพราะเจ๊ได้ไปนะ
งบ 300-400ได้กินเป็นสิบๆอย่างแล้วอะ ใช่ป่ะ
เอ็นข้อไก่
ก็ไม่หรอกมันก็ได้หลายอย่างอยู่ เห็นปะเห็นปะหมูเด้ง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 
น่ากลัว ทุกคน เมื่อวานเราเล่าถึงเรื่องไหนวะเจ๊
ถึงเรื่องเจอโรคจิต
คือชีวิตเนี่ย ชอบเจอผู้ชายแปลกๆแล้วก็เคยเล่าให้เจ๊ฟัง
อืม ตอนแรกฉันไม่เชื่อ
เจ๊หาว่า
ขี้มาเอาตรงๆนะเธอคนอ้วนอ่ะมันจะมีคนแบบ
หน้าตาไม่สวยอ่ะ
มันจะมีใครมาโรคจิตใส่มันก็ไม่ใช่ไม่สวยเว้ย แต่ว่าคนอ้วนอ่ะเธอโรคจิตมันไม่ได้สนใจอยู่แล้วปกติอ่ะ
อืม
มันสนใจคนหน้าตาเรียบร้อยเรียบร้อยตัวเล็กๆส่วนใหญ่อ่ะ
อืม อาหารบางคนตัวใหญ่ทุกคนตัวใหญ่แบบไม่ค่อยสวยอ่ะมันไม่ได้แบบว่า ไม่ได้คิดว่าแบบว่าจะมีใครมีโรคจิตใส่เราทุกคน
อืม
กินไปด้วยพูดไปด้วย
อร่อยดิ
ก็เลยแบบว่าแต่เจอ แล้วเล่าให้เพื่อนฟังเวลาเล่าอ่ะมักจะมีคนแบบว่าไม่เชื่ออย่างมึงเนี่ยนะ
เบ้ปากใส่
เปล่า
โกหก อะไรอย่างเงี้ย
หมอบอกกูเจอจริงๆ
ไม่หรอกเขาบอกโกหก ไอ้เราอะแบบ เจอจริงๆเราเล่าให้เพื่อนฟังไง แต่เพื่อนไม่มักจะไม่เชื่อ จนนะ
เห็นด้วย
จนฉันอะเคยไปเจอแล้วเจ๊อะไปกับฉันด้วย
ไปนี่ ไปเที่ยวที่ตรอกข้าวสาร
ครั้งแรกเลยที่เจ๊เจอกับฉันนะแต่
สมัยก่อน ร้านเก่า Triple Nine West
ฉัน มาเคยเจอบ่อยแล้วแต่ว่าเจ๊ไม่เคยเจอพร้อมฉันที่แบบฉันโดนจริงๆแล้วเขามาเห็นอะแต่อันเนี้ยเป็นครั้งแรกที่เจ๊ก็เห็นคือเราไปเที่ยวผับด้วยกันตอนนั้นฉันอยู่ปีอะไรวะเธอปีหนึ่งป่ะ
อืม ปีสองแล้ว
ปีสอง อยู่มหาลัยปีสองไปเที่ยวต่อครั้งแรกเพราะว่าปกติของเขาไม่ได้เที่ยวที่ต่อ
อืม
แล้วถ้าเดี๋ยวตอนเนี้ย กิน
อืม
อังนะทุกคน แล้วตอนเนี้ยฉันก็ไปเที่ยวที่ตอก เรื่องปกติเลย แล้วฉันก็แบบว่าสนุกของฉันอะเต้นอะไรเงี้ยแบบกินอะไรเงี้ย
ขอนะ <laughs> ขอด้วยขอ
เอาเลย ผัก
แล้วพอเสร็จแล้วตอนเนี้ยฉันก็เลยแบบเที่ยวปกติแล้วเสร็จแล้วฉันปวดห้องน้ำ ฉันก็จะเดินไปเข้าห้องน้ำนะเจ๊เนาะ
พี่ก็ไปด้วย
แต่ไม่ตอนแรกฉันไปคนเดียวก่อนแล้วเจ๊เดินตามมาที่หลังฉันอะเดินไปห้องน้ำแล้วฉันเห็นผู้ชายคนนึงฉันนึกว่าเขาเป็นเกย์เพราะเขาอะเข้าห้องน้ำหญิง
อืม
ห้องน้ำที่ผับอะมันจะแยกชายหญิงใช่ไหมทุกคน
อืม
แล้ว มันจะอยู่ติดกัน แล้วฉันอะก็เห็นเขาอะมาเข้าห้องน้ำหญิงอยู่ข้างๆฉันที่แบบว่ามันมีแค่สองห้องน้ำประตูมันปิดอยู่ใช่ไหมพอเข้าห้องน้ำฉันก็ยืนก่อนเขา ฉันก็เลยแบบว่า ยิ้มให้เขาอะแบบประมาณว่าเขาหันมามองฉันก็ยิ้มให้แบบว่า
เขาก็บอกเปิดโอกาสให้นะ
แบบประมาณว่า
เออมันชอบไปจ้องหน้า
ไม่เขาเข้าใจว่า
ไอ้จอยชวนอืม
เล่นด้วย ไม่อันนี้เป็นความเข้าใจที่กูคิดนะ
ไม่ใช่คือเขามองเราก่อนอยู่แล้ว แล้วเราก็หันไปมองหน้าเขาเราเห็นเขามองเราเราก็ด้วยความว่า ยิ้มแบบ
มารยาทเลย
แบบอย่างเงี้ยแล้วก็ยักหัวเฉยๆอะแล้วคือแบบที่เรายิ้มเพราะว่าเขามองเราอยู่ก่อนแล้วเราคิดว่าเขาเป็นกระเทยเพราะเขามาเข้าห้องน้ำหญิง
อืม
แค่นั้นเองทุกคน ไปมึงนะกิน
เขาก็นึกว่าเชิญชวนจริงแหละไม่ได้พูดเล่นนะ
ตอนนั้นโมก็ไปเก๊ก็ไปแล้วแต่แล้ว ฉันก็แบบว่า ยิ้มหันมาพูดอะไรเขาก็ยืนรอห้องน้ำจนผู้หญิงคนนั้นอ่ะเดินออกจากห้องน้ำมา แล้วข้างหลังฉันอ่ะ
กองหมู
มีผู้หญิงยืนส่องกระจกอยู่แล้วผู้หญิงสวยนะเธอแบบหุ่นแบบสวยๆเลยแล้วแบบว่าใส่แบบว่าดันนมดันอะไรแบบว่า
บึ้มบึ้มเออนมล้นอะ
แบบสวยๆอ่ะแต่เราแบบว่า วันนั้นใส่
อย่างเงี้ย
เสื้อยืดสีดำแบบนี้เลยแล้วก็กางเกงขาสั้นเฉยๆอ่ะไม่มีอะไรเลยแล้วก็เดินแล้วเสร็จแล้วเขาอ่ะ
อืม
ฉันอะกำลังเปิดประตูผลักเข้าห้องน้ำใช่ไหม เขาแบบว่าแบบผลักหลังเราแล้วก็เข้าไปในห้องน้ำเลยแล้วรู้เปล่าแล้ว
เข้าไปห้องน้ำเลย ฉันจะอยู่ห้องข้างๆ
ฉันน่ะตกใจฉันหันไปฮะแบบหันไปแบบตกใจอะไรวะรู้ป่ะเขาทำไงทุกคนเขาถอดกางเกงแบบว่าดึงเกงลงแล้วก็ถอดอ่ะแล้วเราก็ตกใจเราก็เลยแบบผลักเขาแล้วจะวิ่งออกไปข้างนอกอ่ะแล้วเขาก็ปิดประตูเขาก็ได้ยินจากหัวเราะแล้วเขาก็เหมือนน่าจะชักอะทุกคนแล้วเขาก็ร้องอ้าวแบบเสียงอ่ะ
อะไรวะ มา ไอ้นี่ตะโกนเรียกฉันจะช่วย
อืม
มันก็อะไรวะงงงกูก็กึ่มไอ้เหี้ยแดกไปเยอะงง
อืม ก็เลยแบบว่า
มาฉี่ให้แบบเอาแอลกอฮอล์ออกอ่ะ
ได้ก็เลยได้เห็นกระจูน้อย
กระจูน้อยด้วยเล็กอะ
ไม่เล็กแต่แบบมันก็เห็นนั่นแหละแต่ว่าฉันก็ตกใจที่แบบว่าเอออยู่ดีๆก็มีคนมาทักให้ดูอะไรเงี้ย
อืม
แล้วก็คือเป็นครั้งแรกที่ฉันเจอแล้วฉันก็เดินมาออกมาข้างนอกแล้วฉันก็เล่า ให้พวกเจ๊ให้พวกอะไรฟังเขาบอกเอ้าอยู่ไหนแล้วเนี่ยจะได้แบบว่าให้ไปบอกกาดอะไรเงี้ยแต่บอกอุ้ยไม่ต้องหรอกเจ๊ไปแล้วอะไรเงี้ย
อืม มันแก้ทำเป็นเมาเว้ยพี่เห็นหลังไวๆอ่ะ
อืม
อืม
พอเมาเข้าผิดฝั่งมันพูดอย่างเงี้ย
อืม
แต่มันเป็นแค่กลอุบายอะเรื่องพวกเนี้ย
อืม
เนี่ยคือครั้งแรกที่ฉันเจอ
ฉันว่าอาจจะเมาแต่กึ่ม
แต่ก็ไม่ควรจะมาใจกล้าขนาดนี้ไหม
ไม่ใช่ว่าแบบ ห้องน้ำหญิงเลยเว้ย
จะโดนแนวเนี้ยแบบจริงๆแบบคนที่แบบไม่น่าโดนอ่ะน้องเจเนาะ
แกแล้วฉันอยู่ในเหตุการณ์กับมันด้วยตลอดฉันคงสมควรที่มันไม่เคยมีเพื่อนไงที่เคยบอกอ่ะฉันเป็นเพื่อนสนิทนางแบบสนิทมากๆครั้งแรกแล้วฉันอยู่ในเหตุการณ์นางหลายเรื่องมากผีหลอกโรคจิตวันนั้นอีกเหมือนกันนางไปทำงานใช่ปะ มาทำงานวันเสาร์ฉันก็โทรคุยกับนางเพราะนางตีกันนางทะเลาะกัน ไอ้นี่จะออก จะไม่อยู่กับกาฉันแล้วโกรธงอนจะคุยกับไอ้นี่เสร็จก็คุยกับไอ้นี่ต่อใช่ปะ ทีเนี้ยนางต้องไปรอป๊าใช่ปะเพราะป๊าต้องขับมอเตอร์ไซค์แกป๊าเขาขับวินมอเตอร์ไซค์อ่ะ ก็ต้องไปรอป๊าไปส่งที่บ้านใช่ปะกลับไม่ได้เพราะโมไม่ได้ไปด้วยโมไม่ได้ทำงานวันไม่ได้โดนโอเนาะ
อืมฉันทำโอ
ไอ้กวางมันโดนโอไอ้โมมันไม่โดน ทีนี้ก็ไปนั่งรอก็คุยกันเว้ย ก็คุยกันอะ คุยเรื่อยเปื่อยคุยเรื่องโน้นเรื่องนี้อยู่ดีๆสักพักหนึ่งฉันได้ยินเสียงคนเหมือนเอามุมฉันก่อนนะ ฉันได้ยินเสียงเหมือนคนมาอะไรสักอย่างหนึ่งเว้ยมาถามทางหรือเปล่า แต่สักพักฉันว่ามันแปลกๆมันพูดอะไรโรงเรียนโรงเรียนอะไรสักอย่างเว้ยแต่เสียงอะแก่มาก ฉันก็ตะโกนว่ากวาเกิดอะไรขึ้นกวาเกิดอะไรขึ้น
โดนกูเตะแล้ว
อืม
และอีกทีนึงอยู่ดีๆอะได้ยินเสียงป๊าป๊ามาเว้ย
นะ
จะต่อยกันเว้ยอ่ะเดี๋ยวมาฟังมุมกวา
ก็ไปหามานั่งคุยโทรศัพท์ไปเจ๊อยู่ดีก็มีผู้ชายคนหนึ่งอะเดินเข้ามาหาฉันเขาจะอายุประมาณ
แถวไหนเนาะจตุจักรเนาะ
เรารู้จัก
วิ่งจตุจักรอะลงแถวรถไฟฟ้าเนาะที่
ไป
ใช่เพราะ
ไปนั่งอะ
หมอชิต
คือพ่อฉันขับวินที่นั่นแล้วเสร็จแล้วตอนเนี้ย
หมอชิต
ก็เหมือนแบบว่าฉันนะก็เลยนั่งรอพอฉันนั่งรอแล้วตรงนั้นก็มีคนนะทุกคนแต่ว่ามันจะมีผู้ชายคนหนึ่งอะที่แบบว่าอายุน่าจะประมาณ30ปลายๆอะ
ก็คือเป็นเพื่อนนาง อืม
จะ40แต่ยังไม่40ยังไม่แก่เท่าไหร่อะแล้วก็คือ
แต่เสียงแก่มากเลย
เสียงคือผิวเขาอาจจะเข้มๆนะเขาก็แบบ เดินเข้ามาพร้อมกับถือแบบว่าเป๋าผ้าใบหนึ่งยกมือไหว้ฉันตอนแรกฉันนะงงเขาฉันนึกว่าเขาของ
คะไอ้กวางพูดว่าคะ
ฉันก็บอกคะแล้วเขาก็เหมือนแบบว่าขอเงินฉัน ขอ10เหมือนฉันได้ยินว่าขอ10 บาทด้วยแหละ
บาทแต่พี่ไม่ได้ยินคำนี้นะ
ฉันนะก็เลยหยิบแบงค์20ให้เขาฉันว่าเออเดี๋ยวฉันจะให้เขา20 บาทเพราะเขาก็ขอฉัน10 บาทเนาะเพราะฉันนะหยิบแบงค์20ให้จะให้เขาอะเขาบอกว่าเขาอะ เฮ้ยแต่พูดได้ไหมเธอเรียนอยู่ที่ไหนจะพูด้
ได มันได้ไม่เสีย
คือเขาไม่รู้นะว่าเขาอาจจะไม่ได้เรียนอยู่ที่มอนั้น อาจจะหลอกเราอ่ะ
เธอมันไม่มี
เออเขาบอกว่าเขาอะเรียนอยู่มอราม
ที่รามเอาพี่พูดเลยพูดมาเลย
แล้วเขาอะต้องการเรียกพบผู้ปกครอง
ไม่มี
เออแล้วก็
รามไม่มีรามเรียนอิสระ
บอกว่าให้ฉันอะไปเป็นผู้ปกครองให้หน่อยได้ไหม
บ้า อืม
ฉันก็งงฮะเขาก็บอกว่าไปเป็นผู้ปกครองให้หน่อย
แก่ขนาดนั้นผู้ปกครองหาย
เขาบอกงี้เพราะว่าผู้ปกครองเขาอะไม่ยอมมาเป็นผู้ปกครองให้จะให้ฉันอะไปด้วยแล้วเหมือนแบบจะเอาฉันไปอะ
อืม
ให้ไปกับเขา แล้วพ่อฉันอะอยู่แบบกลับมาจากขับวินพอดี
เออเขาก็จะมา
มาเห็น เขาก็เดินเข้ามาพ่อฉันก็เดินเข้ามาใกล้ๆแล้วคนนั้นเหมือนเขาพูดอะพอเขาพูดเขาก็พยายามแบบว่า ยิ่งเข้ามาใกล้ฉันนะเธอ
อะไรมึงมีอะไรเสียงป้ามึงทำไม
ก็คือ
ว่าไงครับเฮียเรื่องอะไรนะขอโทษอะไรสักอย่าง
เฮ้ยแกได้ยินด้วยเหรอ
ได้ยิน
ก็คือ
พี่ได้ยินเสียงป้าชัดเลย
ตอนแรกอะฉันบอกคะอะไรคะแล้วแต่แล้วเขาอะก็โน้มตัวเข้ามาใกล้ฉันอะแบบพูดให้เสียงมันใกล้ขึ้นมา
ป้าขวางเข้ามา
แล้วเสร็จแล้วเนี่ยป้าก็เดินมาฟังเขายืน
มึงอะไรมึงมีอะไร
อยู่ข้างๆแล้วเขาพยักหน้า
เหมือนคนนักเลงอ่ะ
เขาพยักหน้ารับเหมือนแบบว่าป้าเขาฟังอยู่ว่าคนนั้นอะพูดว่าอะไรแล้วแต่อันเนี้ยไอ้คนนั้นก็บอกว่า
เสียงอ่ะ อืม ติดปาก
สวัสดีครับเฮีย มีอะไรครับ มีปัญหาอะไรเขาก็พูดอย่างนี้
อืม
แล้วเนี่ยก็เห็นแบบว่า เห็นป้าหันไปมอง แล้วแต่แล้ว
อืม
ป้าก็บอกว่ามึงกวนตีนเหรอ
เออป้าบอกมึงกับมีอะไรได้ยินเสียงพี่จำได้
เออ อืม แล้วถามอ่ะก็เลยบอกว่า พี่ หาก็บอกว่าพี่คะ
อะไร ฉันพูด
คนเนี้ย พ่อหนูนะแต่พูดงี้ คนเนี้ยคือพ่อหนูฉันบอกงี้
เอาไปเลย
ค่ะ เพราะว่าฉันรู้สึกว่าเหมือนจะมีปัญหากันเหมือนเขาแบบประมาณว่าเขาก็ไม่พอใจอ่ะ
ขอแผ่นหนึ่งด้วย
หาก็บอกว่าพี่หาคนเนี้ยพ่อหนูนะ
อืม
เขาก็เหมือนแบบว่า
แกมันก็คงดูเป็นคนไม่ปกติความก็เลยกลัว
เขาก็เลยแบบว่า เหมือนแบบว่า เหมือนเพิ่งรู้ว่าเป็นพ่อแล้วเข้ามายุ่งอ่ะเขาก็เลยแบบว่า
อืม
เรียกง่ายครับเขาก็แบบว่า ไม่พอใจอะไรอ่ะ
กระทืบผมได้เลย
ต่อยผมเลยนะกระทืบผมได้เลยนะแล้วเขาก็ นอนลงไปท่าวิดพื้นเลยทุกคนนอนท่าวิดพื้นอ่ะแล้วบอกเตะเลยครับต่อยเลยครับ
เออ
แล้ว
แกเข้าใจสถานการณ์ฝั่งฉันปะฉันก็เป็นห่วงมันเกิดที่อะไรขึ้นวะฉันไม่ได้ค่อยได้ยินเสียงมันฉันได้ยินเสียงป้าชัดมากว่าป้าจะมีเรื่องอ่ะ thank you
แล้วพ่อฉันอ่ะก็แบบว่า เอาขาโจนิดนึงอ่ะเธอพ่อฉันก็แบบว่า มึงบ้าปะเนี่ย
อืม
ฉันก็เลยแบบเหมือนแบบจะเข้าหาเขาแล้วคือพ่อฉันก็เริ่มมีอายุแล้ว ฉันก็เลยแบบว่า
แกมีอายุแต่แกดูแข็งแรงอยู่นะ
ฉันก็แบบว่าไม่อยากให้มีปัญหาแล้วเขาก็ไม่ได้ทำอะไรฉันไงฉันก็เลยแบบว่า
อืม
ผลักพ่อฉันออกเขาบอกว่าไม่เป็นไรป้าไม่ต้องไปยุ่งกับเขาเขาไม่ได้ทำอะไร
ไม่ป้าพูดคำนี้ มึงนักเลงเหรอเออ
อืม อืม
เขาจะนักเลงไอ้ห่า
แล้วฉันก็เลยแบบว่า ป้าไม่เอาไม่เอาไม่ต้องไปยุ่งกับเขาเขาไม่เต็มหรือเปล่าอะไรเงี้ย
อืม
เสร็จแล้วเนี่ย ป้าฉันก็เลยแบบว่าเหมือนเขาฉันก็ห้ามอ่ะแล้วเสร็จแล้วพ่อฉันก็เลยออกมาแล้วเสร็จแล้วคนที่มีก็เลยถามว่ามีอะไรกัน
อืม
แล้วพ่อฉันบอกว่าคนบ้าอยู่ดีก็เข้ามาหาเรื่องอะไรเงี้ย แล้วพ่อฉันก็จะไปขับต่อใช่ไหม แล้วก็ให้ฉันอะไปนั่งอีกฝั่งหนึ่งที่มีโต๊ะนั่งอะแล้วก็มันก็จะมีวินนั่งอยู่ใช่ไหมแล้วเสร็จแล้วเนี่ยคนนั้นอะเขาก็นั่ง
เออ เพราะว่า ทางอะ
ว่าเขามาหามึงเลย
พอ เคลียร์เสร็จใช่ปะ จอนก็พูดเสียงเบามากเลยพี่อะยังกังวลอยู่ว่าเวลาสมัยก่อนเวลาเพื่อนฉันเจออะมันจะยังไม่ไปง่ายๆว่าโรคจิตอะ
มันเล็งเราไง
มันจะเล็ง มันก็ถามนางว่ากวางมันไปยัง แต่ว่า แล้วยังไม่ใจเฮียอะไรวะ กวางบอกฉันว่าเจ๊ตอนที่เจ๊ถามอ่ะมันเดินจ้องแล้วผ่านหน้าฉันมา
มันเล็งเราอะมันว่ามันน่าจะเล็งเราตั้งแต่แรก
ตอนแรกอะ ตอนที่ฉันไปนั่งอะเขาอะนั่งอยู่ตรงนั้นประมาณ10 กว่านาทีแล้วเขาก็นั่งจ้องหน้าฉัน
นั่งกับพื้น นั่งกับพื้น
นั่งกับพื้นนั่งขัดสมาธิคือตอนแรกเขาอยู่ท่าเป็นพื้นแล้วเขาขึ้นมานั่งขัดสมาธิแล้วเขาก็จ้องหน้าฉันแล้วฉันอะก็จ้อง
กวางเป็นคนชอบจ้องหน้า
ฉันก็จ้องกลับไปฉันเป็นคนจ้องคนจับ
กวางมันชอบเชิญชวน
แล้วพอเหมือนแบบใครจะจ้องฉันฉันก็จ้องกลับใช่ไหมแล้วฉันก็เลยจ้องกลับไปพอฉันจ้องกลับไปอะพักนึงฉันก็เลยหันหน้าหนี ฉันก็นั่งอยู่นั่นพักนึงเลย แล้วฉันก็คุยกับเจ๊เจ๊ถามว่าไปหรือยังฉันก็ไม่กล้าพูดเสียงดังเนาะมันเหมือนแบบมันมองเขามองหน้าฉันอยู่อะ
เออ คือใจอะฉันมั่นใจเรายังไม่ไปแน่
เออ
โรคจิตมันจะไม่ค่อยไป
อุ้ยแล้วเสร็จแล้วตอนเนี้ย ฉันก็แบบว่า แบบ มันไปเลยแบบพูดเบาๆอ่ะเขาเสร็จแล้วสักพักนึงอ่ะ
พูดไม่รู้เรื่องเลยฉันไม่ได้ยินอะไรวะ
เสร็จแล้วสักพักนึงอ่ะ เขาก็ลุกแล้วเขาก็เดินตรงมาหาฉันเลยเหมือนแบบจะเดินเข้ามาหาฉันอ่ะ
ชิดเลยอ่ะ ที่นางเล่า
แล้วเสร็จแล้วมันจะมีโต๊ะนั่งใช่ไหมแล้วข้างๆมันจะเป็นทางเดินใช่ไหมพอเขาเดินมาจะถึงฉันปุ๊บเขาก็เบี่ยงตัวเดินไปข้างๆแล้วก็
มันมีซอยเข้าไป
เหมือนกวนตีนอะโมว่า
หายไปเลย ฉันก็เลยแบบพอเขาไปเสร็จแล้วบอกว่าเจ๊เขาไปแล้ว
เออ
<laughs> จะบอก
บอกเอ้า ก็ไม่กล้าพูดมันผ่านมาพอดีให้พูดได้ไง
แล้วเสร็จแล้วเนี่ยพ่อฉันเนี่ยก็เลยไปได้ลูกค้าคนนึงแล้วพ่อกลับมาธรรมดาพ่อฉันนะจะแบบวิ่งกลับบ้านเย็นใช่ป่ะวันนั้นก็เลยกลับเลย
เป็นห่วง
พ่อฉันไม่อยู่แล้วอะไรเงี้ยก็ปากลับบ้านอะไรเงี้ย
โมไม่เอาแล้ว ใช่
เนี่ยแล้วว่ากลัวไม่พอเห็นไหม
เห็นแล้ว
แล้วก็เลย
พี่คนเกี่ยวกินจุกจิกอ่ะ
แบบว่าก็เลยแบบกลับเลย เพราะวันนั้นก็เลยกลับเนี่ยฉันจะเจอแนวเนี้ยบ่อยมากเลยแบบเจอโรคจิตบนรถเมล์อย่างเงี้ย
ฉันก็อยู่ด้วยตลอดฉันงงมาก
ว่าเล่าตรงนี้ดิรถเมล์ที่มันเอามีดมาจี้อ่ะ
พี่ไม่เคยฟังเลย
เราเด็ก
ไม่มึงมันเหตุการณ์มึงเดี๋ยวมาให้กูเล่าได้ไง
ไม่มันก็อยู่กูไม่อยู่
ไม่กูไม่ได้อยู่
อ้าวแล้วมีจี้ของใครเนี่ย
เนี่ย ไม่ให้
ไม่ไปจี้ไอ้กวางแล้วไอ้กวางเดินไปหาผู้ชายไง
อ้าวมีจี้ก็เคยเดินหรอก็ไม่เคยเล่าให้พี่ฟังเลย
ที่ฟิวเจอร์อ่ะ มันเกี่ยวกับกูได้ไงกูไม่ได้อยู่กูเห็นมึงเล่า
ก็เคยโดนมีจี้ด้วยหรอ
โดนมีดจี้
ตกท้องก็เคยโดน ทุกอย่าง
ฉันเคยโดนฉันเคยโดนฉกทองด้วย
ชีวิตดีเกินมากสู้ชีวิตมากเลย เอาเรื่องอะไรก่อนเรื่องตกทองไหม
คือต้องบอกก่อนว่าทุกคนเคยรู้สึก มันเป็นความเชื่อส่วนบุคคลอะรู้จักยาสั่งปะ
แต่บางคนเขาบอกว่าไม่มีไง
แต่ว่าฉันไม่รู้ว่ามีจริงหรือเปล่าหรือว่าฉันมโนก็คือวันนั้นอะ
ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้พวกเราด้วยนะครับ บ๊ายบาย